หิวอยากกิน McDonalds อ่ะ แม่งเอ้ยหิวจัด เช้านี้ยังไม่ได้กินเลยเลย อุ้ย McDonalds มันเปิดสาขาใหม่ใน Roblox แล้วเหรอวะ ลองเข้าไปซื้อหน่อยดีกว่า เอาเฮ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่ผม GGDEEMON นะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ McDonalds Tycoon นะก็เป็นแนวรอเราเหยียบเราเหยียบแป้นนี่เนี่ยอะไรวะ เหยียบตัว dropper ใช่ไหมเหยียบตัว dropper ปุ๊บแล้วก็รอไป รอจนตังครบแล้วก็สร้างร้าน McDonalds เนี่ยแบบฝั่งนู้นอะแม่งเมื่อกี้เข้าไปแตกเดี๋ยวสร้างแข่งกับแม่งดีกว่า ตอนนี้ผมก็ได้ dropper ตัวแรก dropper ตัวแรกมันก็ drop เยอะอยู่นะ แต่มันต้องซื้อ dropper เรื่อยๆแหละ อันนี้อะไรอะโซดา dropper อ๋อโซดา dropper สามนี่อะไรอะ อันนี้ยังไม่ซื้อดีกว่าเดี๋ยวผมซื้อพวก dropper เสร็จก่อนเดี๋ยวแบบจะเอาตังค์อย่างเดียวก่อนเฮ้ยอะไรอะ อ๋อกล่องพวกนี้ก็อะไรอะสุ่มตังค์เหรอ โอ้สิบ เนี่ย เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยสองพันดีไปเดินเก็บไปเรื่อย นะแม่แบบไม่ต้องรอ dropper เลย เดินเก็บนี้ก็ได้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้วอะไรหยอก มัน drop มาเรื่อยเลยนี่ว่ะแม่ง drop มาเรื่อยเลยเฮ้ยคู่แข่งไปแล้วอ้าวเราจะขึ้นเป็นเจ้าดิเรียบร้อย ร้าน McDonalds ผมก็จะขายดีที่สุดในเซิร์ฟนะครับก็เดี๋ยวมาดูเลย อันนี้อะไรอะ Happy Happy Meal Mega Drop อะไรวะเนี่ยไฟ dropper เป็นไฟเหรอนี่อะไรไฟสองไฟสามอะไรวะเนี่ยโอ้ตังเยอะจัดดูดิซื้อเสร็จเลย อันนี้อะไรไอศครีม ตังไม่พอ เฮ้ยอ๋อ ก็สองครั้ง double jump อ๋อโคตรเท่อะ อะไรอะ ไอศครีมสองอ๋อโอเค ก็รอเดี๋ยวไปเยี่ยมร้านอื่นบ้างดีกว่าโอ้ดีแม่สาวน้อย อืม อืม อืมเอาเฮ้ยแตกโอ้แตกแล้วเพน แม่งค่าพนักงานเฉยโอเคตอนนี้ตังก็เจ็ดพันแล้วโอเคเก็บเลย ก็เราก็ซื้อเครื่องไอศครีมสามแล้วกัน โอ้ห้าพันแพงจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องนั้นอยู่กล่องนั้นอยู่ คือกล่องพวกนี้ drop มาคือเราต้องเก็บนะเว้ย คือมันมันจะได้ไม่เสียเวลาในการรอแบบพวกนั้นน่ะก็ปล่อยให้พวกนั้นทำไปแล้วก็เดินเก็บได้ โอ้ห้าสิบก็เดินชนเลยกันก็เดินชนไปเรื่อยเลยอะรอตังค์เยอะแล้วค่อยซื้อทีเดียวรวดเลย เท่าไหร่วะเนี่ย สองสี่ ตังค์ผมมีสองพันสองแล้วโอเคมันก็น่าจะไม่มี dropper แล้วมั้ง ก็อะไรวะเนี่ยซื้อพื้นเหรอ แล้วอ้อยทางเดินแล้วก็กำแพงสองพันห้าอ๋อ โอเคประตูนี้ก็คนจะได้ไม่เข้าบ้านผมแหละอะไรอ่ะอ๋อชั้นสอง ก็ซื้อเลยตังค์เราเยอะจัดเก้าพัน ที่กล่องมาแล้วกล่องมาแล้ว ขอซื้อก่อน กล่อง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  ชนไว้เยอะเอ้ยไม่แดก ไป รวยก่อนเว้ย <coughs> แม่งดูดิท่านผู้ชมแม่งมีคู่แข่งผมด้วยแต่มันก็ล้าพอๆผมแหละเดี๋ยวเปิดสักแป๊บเดี๋ยวผมก็แซงมันแล้วแหละดูดิเครื่องเครื่องเครื่องเดียวกันเลยมาดูดิว่าร้านใครจะแม่งจะขายดีกัน <laughs> ขายดีเลยแม่งร้านยังเปิดไม่เสร็จเลยนี้สอง เออโอ้โหเห็นแล้วช็อกเลยสองหมื่น แต่ก็ซื้อได้เฮ้ยกล่องมาอีกแล้ว โอเค เครื่องเบอร์เกอร์เฮ้ยเบอร์เกอร์ drop ร่วงไปไหนวะน่ะอ๋ออ๋ออันนี้ก็เป็นจุดขายกันแหละตกใจนึกว่ามันจะร่วงลงมาไม่มีอนามัยเลยเบอร์เกอร์ตกพื้นโอเคแล้วก็เก็บกล่องไปเรื่อยนะตอนนี้ก็ สองพันสามร้อย แล้วตังค์นี่คู่แข่งมาอีกแล้วว่ะรีบพนักงานมาใหม่อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวก็ฟาร์มไปเรื่อยมีกล่องอะไรคือเก็บให้หมดอ่ะอย่าให้พวกมันเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเราจนอัปเกรดไฟ upgrader อะไรอะเครื่องทอดไฟอ่ะ อ๋อ แบบเบอร์เกอร์ผ่านตรงนี้แล้วก็จะได้เนี่ย มันมันก็เปรียบเสมือนแบบน้ำมันละมั้ง ดิไม่เหมือนน้ำมันเลยคือเบอร์เกอร์ผ่านนี้ใช่ไหมสมมติเบอร์เกอร์ก้อนละสิบแม่งผ่านอาจจะเป็นก้อนละสามสิบก็ได้แบบเพิ่มทวีคูณมูลค่าของมันอะ น่าใช่นะเออใช่เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นเบอร์เกอร์มันน้อยๆอะ ก็น่าจะเยอะแหละเนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนเครื่องเนี้ยโอเคตอนนี้เงินหมื่นหนึ่งก็ซื้ออะไรอะ ซื้อทางเดินเหรอ เออซื้อทางเดินซื้อทางเดินได้ ก็ต้องไปฟาร์มตังต่อโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคเมื่อกี้ก็ ไปเก็บกล่องมาเงินก็มีห้าห้าหมื่นสองแหละ ที่แป้นก็อีกหกหมื่นแปดโอเคเก็บโอเคมีแสน มีแสนสองหมื่น ซื้อเลยดีเอาเฮ้ย โอ้เผยเหยียบโอเคไม่เป็นไรก็ดีอยู่อันนี้แหละไอเกียร์ อ๋ออ๋อพวกอาวุธชุด เฮ้ย เขาเท่อะไรครับเนี่ย นี่ดีกว่ากระดูกซึ่งแพงต่อดีกว่าเฮ้ยอันนี้มีเกียร์สามมือด้วยอะไรอ่ะ เฮ้ยอาวุธอีกแล้วเฮ้ย spinner เยส <laughs> มี damage ไหมวะ ปัดปัดปัดไม่โดน ช่างมันอันนี้อะไรอ่ะ สนัก candy เออ เอ้ยทำอะไรอ่ะ นี่ไง โอ้แต่โอ้แต่คู่เฮ้ยมีคนมายุ่งกับร้านผมอ่ะนี่อะไรอ่ะ ก็ยิงได้ปะวะ ดูผมกดผิด ยิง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  นี่อะไรอ่ะ minigun เอ้า เฮ้ยเออ อันนี้เห็นกระสุนด้วยดิ ตายมึงโอเคเมื่อกี้ก็ไปวิ่งเก็บมาตังก็มีแสนสามแล้วนะเอ้ยแสนแสนหมื่นโทษที แสนหมื่นสามพันโอเคมีแสนแปดแล้ว ซื้อได้บ้างวะร้านผมจะเปิดเสร็จแล้วโอ้ฝั่งตรงข้ามแม่งเสร็จแล้วอ่ะเอ้ยมันชั้นอะไรวะเฮ้ยฝั่งตรงข้ามชั้นสามแล้ว โคตรไวมาต้องต้องอัพแข่งแล้วอ่ะโอ้ยชั้นสามสี่หมื่นห้าโอเค อ๋อเหยียบมั่วเลยอะไร Happy Meal dropper เฮ้ยตังค์ไม่พอสี่พันนี่มีอยู่มีอยู่มีอยู่ เฮ้ยคนมาปวดร้านผมอ่ะตาย โอ้แตกอะไรอ่ะ ซื้อกำแพงพื้นโอ้ยยังเลยเดี๋ยวเรารอซื้อ Happy Meal dropper สามเลยดีกว่า เออ Happy Meal จิ๋วน่ากินว่ะ เห็นแล้วหิวว่ะแม่งเหลือแล้วเนี่ย dropper สี่กล่องมาอีกแล้วเก็บกล่องดีกว่าจนโอเคอะเมื่อกี้ไปเดินชนกล่องมาแสนแล้วโอเคซื้อได้บ้างวะห้าหมื่นแปดหมื่นโอเค เครื่องสี่โอ้มีอัปเกรดด้วยเหรออะไรอะเบอร์เกอร์อัปเกรดให้มีจิ๋วโอเคก็เมื่อกี้ผมไปเดินค่าเวลามา ไปเก็บกล่องมาได้ประมาณเจ็ดหมื่นเก็บนี้อีกสามหมื่นโอเคมีแสนกว่าแล้วซื้อได้ว่าเครื่องละแสนโอเคซื้อได้แล้วไปเลย โอ้มีอีก มีเครื่องเออ แสนแสนหมื่นนี่กล่องมาอีกแล้วกล่องมาอีกแล้วเก็บกล่องก่อนโอเคมีเงินหกหมื่นแล้ว จับอีกโอเคแสนเจ็ด ซื้อได้แล้วอ่ะ เครื่องสุดท้ายปะเนี่ย ปึ๊ด โอเคเครื่องสุดท้ายแล้วส่วนเอ่ออันนี้อะไรอ่ะกำแพงเหรอเออกำแพงอ่ะ มีชั้นอื่นอีกด้วย อ๋อนี่จะก็น่าจะเป็นที่ปิดแล้วมั้งแบบ เป็นแบบ Happy Meal หรอมั้ง เขาบอกว่าไม่รู้อ่ะ เท่าไหร่อ่ะสองหมื่นห้า เดี๋ยวซื้อไหนก่อนดีวะ extension คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอยากรู้อยากรู้อ่ะซื้อเลย เอ้าอะไรอ่ะอะไรอ่ะไอศครีม dropper อะไรวะน่ะแสนสองโอ้ต้องต้องใช้ตังค์อีกอ่ะตังค์ไม่พออ่ะดูก่อนตอนนี้ตังค์เท่าไหร่วะเนี่ยสามหมื่นสอง ตังค์ไม่พอเราต้องไปเก็บกล่องนะ โอเคผมน่าจะเก็บกล่องหมดแล้วแหละ มีเก้าหมื่นเก้าหมื่นหนึ่ง เออเก็บอีกแสนโอเคแสนเก้าก็กระโดดขึ้นมาเลยแม่งขี้เกียจขึ้น ทางดีมีไม่ขึ้นแม่งช้าเอ้า ขึ้นมาเหยียบเลยเว้ยโอ้มีเครื่องอีกอะไรอ่ะแสนสี่ไอศครีมสองเอ้ยมันดับมันคู่ดูดิดูนะดูโอ มาเดี๋ยวโอ้ หิวอยากกินนะหิวอ่ะ หิวอ่ะเฮ้ยไปไหนอ่ะจะเป็นร้านที่ McDonalds แบบขายดีที่สุดในเซิร์ฟอ่ะโอเคมีแสนสามแล้วแม่งต้องเดินเข้าเดินเข้าตลอดเลย แหละเฮ้ยแสนสองเฮ้ยซื้อได้เร็ว ไปเลย ซื้อเข้าใหม่ได้แล้วไอติมไอติมเครื่องใหม่ เหยียบโอ้ perfect จัดโอ้แสนหกมีก็ ผมว่ามันมันน่าจะมีอัปเกรดอีกอะแบบมีตรงเนี้ยมีแบบอันเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยเลย สองผมว่าน่าเออน่าน่าสองอันน่าจะเหมือนกันเลย นี่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อัปเกรดอันนี้น่าจะเป็นไอศครีมอัปเกรดเหมือนกันแหละแสนสองซื้อพื้นก่อนเลยแล้วกันโอเคไปซื้อนี่ซื้อนี่แสนหกโอเคตังก็มีแสนสองละ โอเคน่าน่าซื้อได้สองเครื่องเลยมั้ง นี่แสนหก ต่อไปโอ้แสนแปดค่ะสองหมื่นเฮ้ยไม่เป็นไรพอพอพอร้านเราผลิตของดีอยู่แล้วโอเค แสนแปดซื้อเลยจิ๊บนั่นไงน่ะนั่นไงอัปเกรดอ๋อทำไมมันเป็นเบอร์เกอร์วะสองแสนโอ้ต้องมาเก็บกล่องอีกแล้วอ่ะ โอ้แสนแสนสี่โอเคเราซื้อเครื่องอัปเกรดได้แล้วอ่ะแต่น่าน่าจะต้องซื้อสองเครื่องแล้วมั้งเพราะเหมือนในเครื่องเนี้ยเครื่อง Happy Meal อ่ะ สองแสนสองโอ้ เมื่อไหร่ร้านจะเปิดเสร็จวันเนี้ยคือตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลยยังไม่ได้กินเลยเลยอ่ะเคยซื้อเครื่องใหม่แล้วสามแสนสี่ซื้อแล้วแหละ โอเคอัปเกรด ต่อไปก็ next floor น่าจะเป็นชั้นปิดแหละมั้ง โอเคตอนนี้ผมมีหกแสนแล้วแหละ ก็เดี๋ยวไปซื้อ next floor เลยดูดิว่าร้านเราจะเปิดเสร็จหรือยัง สองแสนห้าเอ้ยมีอะไรอีกอะแสงอ๋อแสงซื้อได้ซื้อได้ ขึ้นอยู่ไหน โอ้ยเนี่ย มีสิเหรอ Big Mac Dropper สองแสนห้า อะไร dropper Big Mac dropper สองโอเคเดี๋ยวมันน่าจะมีเหมือนกันแหละเฮ้ย power up เฮ้ยเดี๋ยวมาซื้อ power up ดีกว่า โอเคสี่แสนเก้ากี่เดือนเก็บกล่องมา โอ้เก็บกล่องคือได้น้อยแต่ตอนเนี้ย คือเริ่มต้นคนเก็บกล่องอะแต่ตอนนี้ก็เก็บกล่องไม่ได้แล้ว โอ้ยโอ้ไอศครีมลงมาอย่างนี้โอเคสี่แสนเก้าสองแสนห้า power up จึ๊ดอะไรอะ คืออะไรวะน่ะ อะไรอะ jump boost pad คืออะไรอะ คืออะไรวะน่ะ นี่ spin pad คืออะไรอะเอ้า protection pad healing pad คืออะไรวะ ไม่ได้ช่วยเลยอะ jump boost pad เนี่ยคือมันไม่ช่วยเลยเลย ไม่เห็นช่วยเลยวิ่งก็ไม่เห็นเร็วเลยหรือต้องกดวิ่งหรืออะไร โอ้โคตรเปลืองเลย ดูดิซื้อมามันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้เลยดูดิโคตรเปลืองตังค์อ่ะสองแสนห้า หรือกระโดดสูงวะ หรือคิดไปเองวะ เฮ้ยแต่มันโดดสูงผมว่ามันโดดสูงอยู่แล้วนะ โอ้โคตรเปลืองอ่ะคือถ้า อ๋อเหยียบมั่วเลย สามแสนโอ้ยตังค์ไม่พอดีแล้วโอเค เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลย อะไร spin pad อันนี้คือมันน่าจะวิ่งเร็ววะวะเออ แต่เนี้ยเออ protect เออมันมันมันเห็นผลแหละดูดิมันเป็น protect ขึ้นนี่ก็น่าจะคิวแต่เรื่องผมไม่ลดไง แต่เนี้ยอะไรอ่ะควรจะวิ่งเร็วนะน้อง โอ้โคตรเปลืองอ่ะงซื้อ dropper ต่อไปดีกว่าโหตังมีล้านนึงล้านนึงซื้อ ซื้ออีก ซื้ออีก อุ้ยซื้อไม่อันเลยอะไรอ่ะแสนสี่สี่แสนเหรอแล้วโอ้มีแสนได้เองตอนนี้ผมผลิตมันขึ้นเร็ววะเดี๋ยวลองมาดูหน่อยดิพี่ตอนนี้ตังค์ผมก็ขึ้นมารัวจัดอะ แสนแสนหกโอเคตอนนี้ก็มีแปดแสนเก้าแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อ dropper เครื่อง น่าจะสุดท้ายแล้วมั้งเครื่องเนี่ย เพราะต่อไปน่าจะเป็นอัปเกรดเมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนในนี้ว่ะเอาเฮ้ยเหยียบอะไรไปอ่ะ โอ้ทางเดินโคตรเปลือง โอ้เมื่อกี้ผมซื้อนี้ได้อีกอันเลยเนี่ยสามแสนโอ้รอต่อไป โอเคน่าซื้อเครื่องต่อไปได้ละเท่าไหร่สี่แสนห้าสี่แสนห้าซื้อเลย โอเคต่อไปอัปเกรดหน่อยว่าละเกรดอัปเกรดสอง น่าจะน่าจะหมดแล้วอัปเกรดสองสามแสนเก้า สามแสนเก้าซื้อเลย หิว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  McDonalds อุ้ยเก้าแสน โอเค อัปเกรดจึ๊ก โอ้ไม่มีเครื่องแล้วโอเคน่าจะหมดแล้วแหละอันนี้อะไรอะหลังคาหรือ อ๋อ ร้านจะเสร็จแล้วอะอะไรอะ Best the game what the fuck หกแสนหรอเฮ้ยยังไม่ซื้ออะเดี๋ยวซื้อไฟก่อนร้านยังไม่เสร็จเลย น้องรีบหรอ คือคือคือบังคับให้ผมจบเลยหรอหรืออะไรคือร้านจะเสร็จแล้วอะต่อไปก็ขึ้นทางลัดไม่ได้แล้วหลังปิดหลังคาไปแล้ว โอเคซื้อไฟปึ๊ดอ๋อสว่างจัด สามแสนสองตังค์ไม่มีลาก่อนนะพี่ซื้อได้แล้วหกแสนพอดี เมื่อคืนแล้วว่าถ้าเกิดซื้อถ้าเกิดซื้ออันนั้นอะ เดี๋ยวลองมาซื้อเลย You win bet เรียบร้อยซื้ออะไรอ่ะ You won คุณชนะแล้วเหรอเดี๋ยวได้แหละ ไม่มีเลยเลยอะหรอกเออ แต่เนี้ยแต่เนี้ยคือคือคือซื้อมาเพื่ออะไรอ่ะ ไม่มีเลยเลย โอเคตอนนี้ผมก็ได้เปิดร้าน McDonalds เสร็จแล้วกิจการผมก็รุ่งเรืองมาโอ้ยร้านผมใหญ่จัดดูดี ร้านโคตรใหญ่อ่ะก็มาอุดหนุนได้นะครับก็เป็นไงบ้างกับเซิร์ฟ map Tycoon McDonalds นะครับก็ถ้าเกิดใครดูเพลินก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมครับก็เซิร์ฟนี้ก็เพลินอยู่นะเล่นเพลินๆดีก็เล่นเล่นฆ่าเวลาได้ไม่มีอะไรทำก็เล่นฆ่าเวลาได้แต่มันจะกินเวลาไปหน่อยนะก็อย่าลืมบริหารเวลาชีวิตประจำวันให้ดีก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมผมนะครับแล้วปุ๊บ บ๊ายบาย